โรงเรียนโคกนางงามพิทยาสรรพ์ ยินดีต้อนรับนายสราวุธโชคเจริญ เนื่องในโอกาสดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนโคกนางงามพิทยาสรรพ์ ประวัติส่วนตัว นายสราวุธโชคเจริญ ชื่อเล่นวุฒิ เกิดเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2536 ปัจจุบันอายุ 30 ปี ภูมิลำเนาที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 73 หมู่ 4 บ้านโนนคูน ตำบลท่าศาลา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจบจากโรงเรียนบ้านโนนคูน รัฐประชาสรรค์ ระดับมัธยมศึกษาจบจากโรงเรียนมัญจาศึกษา ระดับปริญญาตรีจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ ระดับปริญญาโทจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ ประวัติการรับราชการ วันที่ 4 พฤษภาคม 2560 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านปอแดงสพปขอนแก่นเขต 2 วันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ดำรงตำแหน่งครูอันดับคศ1 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านปอแดงสพปขอนแก่นเขต 2 วันที่ 11 พฤษภาคม 2566 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านปอแดงสพปขอนแก่นเขต 2 วันที่ 16 ตุลาคม 2566 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนโคกนางงามพิทยาสรรพ์สพมขอนแก่น ผลงานและความภาคภูมิใจ เป็นหัวหน้าโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียนและวิธีการแบบเปิดร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สถาบันวิจัยและพัฒนาวิชาชีพครูสำหรับอาเซียนศูนย์วิจัยคณิตศาสตร์ศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ครูแกนนำคณิตศาสตร์ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาปีการศึกษา 2562 ถึงปัจจุบัน ครูผู้สอนที่มีผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน รายวิชา คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศปีการศึกษา 2562 ถึง 2565 ได้รับการตีพิมพ์บทความวิจัยลงในวารสาร มนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนครพนมปีที่ 12 ฉบับที่ 2 ประจำเดือนพฤษภาคม ถึงสิงหาคมพุทธศักราช 2565 ซึ่งอยู่ในฐานข้อมูล TCL กลุ่มที่ 1 เป็นวิทยากรเสวนาวิชาการในหัวข้อถอดรหัส DNA จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อเสริมสร้างอัตลักษณ์ในวิชาชีพ การบริหารการศึกษา สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
พวกเราชาวคพสยินดีต้อนรับนายศราวุธ โชคเจริญรองผู้อำนวยการโรงเรียนโคกนางามพิทยาสรรพ์